นะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะ วันนี้มาเยี่ยมไออุ่นอีกแล้วนะ ผมไม่มีเวลาว่างนะครับช่วงนี้ ผมก็ได้ถ่ายให้เพื่อนๆ ได้ 2 วันแล้วนะ เพราะว่าที่ไม่มีเวลาว่างเนี่ย ดู เละหมดนะ เมื่อกี้ฝนตกนะครับ นี่ฝนตกถนนก็ลื่นนะ นี่ผมก็เปื้อนหมดนะครับ เมื่อกี้ไปขุดมันมาเนาะเพื่อนๆ เนาะ มานะ มาราคาไม่ดีเลย แค่บาท 90 นะครับ ไม่ได้กินอะไรละ บาท 90 นี่ไม่มีอะไร ซื้อให้น้องไออุ่นอะไรกินแล้วนะ ปกติผมไม่ซื้ออยู่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดู มาคลอเคลียร์อย่างเดียวเลย เดี๋ยว เก็บมาแค่เนี่ย เอาอยู่นะ ถ้าไม่เก็บมาเดี๋ยวเหยียบนะครับ เดี๋ยวให้ทีละนิดนะครับ เดี๋ยวกลัวทำเสียเนาะ มา มือ มา นี่ ดูครับ ดู เปื้อนหมดนะ ดูสิ ดู โดนตา ดูแววตาก็รู้ นี่ นี่นะครับ คุณแม่ โอ้โห ท้องโป่งเลยนะ อาหารก็ค่อนข้างมีอยู่นะ วันนี้ผมก็ไม่ได้ตักให้นะครับ เพราะว่าที่จริงก็ลงไปข้างล่างนะ ลงไปขายมันข้างล่างนะครับ ที่จริงก็ถ้ามีเคแมมีเยอะนะครับ ผมไม่ได้ตักให้นะครับ เพราะว่าไม่ว่างเนาะ นี่น้องมันเล่นได้อย่างเดียวเลยอะ อย่าเล่นด้วยนะ ไม่มีเพื่อนเล่นนะ นี่ จะโอ้ย จะตีโทรศัพท์แล้วกันเฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะ ดู จะเอา อาจจะนำฟางยังไม่ขึ้นนะ จะเอา จะโขยอย่างเดียวเลย เดี๋ยวให้คุณแม่ทีละนิดนะครับ เดี๋ยวถ้ากินดูเหยียบอย่างนั้นนะ ให้ไปดูใกล้ๆ นะ เอารอนี่ก่อน ดูใกล้ๆ จะเหยียบอย่างนี้นะครับ จะกินแก่แต่ใบนะ อันนี้อ่อน ที่จริงมีอ่อนเยอะนะ แต่ไม่กินนะครับ ดู <laughs> น้องสาวผมนี่ น้องสาวผมไม่มีเพื่อนเล่นเลย ตอนเย็นนี่ไม่มีเพื่อนเล่นใช่ไหม พี่ไปไหน พี่ชายไปไหน หืม พี่ชายไปไหนครับ นี่ผมไม่ว่างนะ ได้ให้พี่ชายคนหนึ่งครับ มาเฝ้าเนาะ <laughs> นี่ ไปไกลๆ ใช่ไหม นี่ได้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับ โอ้ย วิ่งไปหาแม่แล้วนะ เดี๋ยวก็มาอีกอะ เดี๋ยวก็มาอีกอะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็มาอีกแล้ว เพื่อนเล่นนะ อย่าเล่น ถ้าเล่นด้วยก็เล่นทั้งวันนะ อะไรของเธอเนี่ย อะไรของเธอเนี่ย หืม อะไรของเธอ อะไรของเธอ นี่ เปื้อนทั้งตัว ดูปากหน่อย ดูปากหน่อย เฮ้ย นะ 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 รักดีนะ เดี๋ยวคุณแม่ คุณแม่ เดี๋ยวขับมาก็ เฮ้ย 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 จะจับหมดนะ ดู มีความสามารถจริงๆ เลย นี่ นะ อยู่ไกลๆ ให้เพื่อนๆ ได้ดูไกลๆ นะครับ วันนี้ฝนตกนะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีเลย นี่แหละ สาวนี่มันไม่ได้เล่น ไม่มีเพื่อนเล่นนะ ดู เล่นอาหารของแม่ โอ้ เป็นเลยนะ พี่ชายก็เอายางมาให้นะครับ ยางนอกของมอเตอร์ไซค์เนาะ ยางน็อก ยางน็อก เอ้ย ยังไงเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆ ได้ดูแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไป